สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ จิตนำพาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็มาติดตามผลของในเรื่องของการทุเรียนระยะเท่ากระป๋องนมกันแล้วนะคะ และวันนี้ก็คนงานเขากำลังตัดแต่งลูกกันอยู่นะคะ ก็ มาติดตามชมกันค่ะ ค่ะมาติดตามกันต่อเนื่องนะคะสำหรับการแต่งลูกที่ระยะเท่ากระป๋องนมกัน แปลงนี้อยู่ที่ตรง แถวพังลาดนะคะ ต้นนี้ที่ทุกท่านได้เห็นนะเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะประมาณเท่ากระป๋องนมเลยเท่ากระป๋องนมและอายุก็จะประมาณเดือนกว่าแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้มีการตัดมีการแต่งลูกกันนะคะ แล้ววันนี้คนงานก็เข้ามาแต่งลูกกันแล้วนะคะจิตให้ทุกท่านได้ดูผลหรือว่าลูกอยู่ที่เราสามารถถ่ายได้ที่อยู่ข้างล่างข้างล่าง ก็จะเขียวดีนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงเขาตรงดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างลักษณะแล้วก็วิธีการการแต่งลูกหรือค่าเฉลี่ยของแต่ละต้นนะคะ อย่างต้นนี้ที่เราได้ทำการตัดแต่ง ลูกออกแล้วเนี่ยนะคะ ก็ต้นนี้แต่งเสร็จแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวจิตให้ดูทุกท่านได้ดูโดยรอบนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างบนก็จะประมาณโน่นเลยค่ะ อ่า นะคะ ทุกท่านเห็นนะคะ นั่นค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้ทำการตัด แล้วก็แต่งละ ถ้าโดยการเฉลี่ยถ้าโดยประมาณต้นนี้แล้วเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูโคลน ดูลักษณะของต้นก่อนว่า ต้นนี้เราจะเอาไว้กี่ลูกดี นะคะ เดี๋ยวจิตให้ทุกท่านดู ถ้าโดยเฉลี่ยต้นนี้ความสูง ปีนี้เอาลูกปีที่สองนะคะ ต้นนี้ถ้าเราจะเอาไว้ที่ประมาณหกสิบห้าลูก ตอนนี้เรานับต้นนี้อยู่จะมาประมาณที่ แปดสิบลูก เราเอาไว้เป็นค่าเฉลี่ย นะคะ ถ้าต้นนี้แบกได้หกสิบเนี่ย ตอนนี้เราแต่งแล้วเหลือลูกประมาณเท่านี้เนี่ย นะคะ ก็จะประมาณแปดสิบลูกได้ต่อต้นนะคะค่ะ ถ้าเราถอยออกมาดูทรงพุ่มด้านนอก ต้นเขาก็จะต้นโตพอสมควรนะคะ ถ้าถอยออกมาด้านนอกที่ตัวจิตเองได้บอกทุกท่านไว้นะคะ ว่าต้นนี้สามารถแบกลูกได้ หกสิบถึงแปดสิบ ลูกแต่ต้นเนี้ย นะคะ เราแต่งไว้แล้วก็จะอยู่สามารถรองรับลูกได้ถึง หกสิบห้า ลูก ตอนนี้ลูกที่เราแต่งไว้เผื่อนะคะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณในต้นก็จะประมาณ แปดสิบห้า ลูกค่ะ ก็ถึงระยะเวลาตัดก็น่าจะเหลือไม่ต่ำกว่า หกสิบถึงหกสิบห้า ลูกนั่นเองค่ะ ค่ะ ถ้าเราดูในในเรื่องของระยะของต้นนะคะ ในเรื่องของการเฉลี่ยนะคะ ในเรื่องของที่เราจะมา balance ในเรื่องของการที่เราจะแต่งลูกขาด แต่ถ้าเป็นระยะเท่า กระป๋องนมอยู่ ก็อย่าเพิ่งแต่งให้ขาดซะทีเดียว เราต้องมีกฎเฉลี่ยและมีค่าเฉลี่ยให้มันได้สักกิโลกว่าๆแฝงไว้ก่อนเพื่อที่จะเป็นการเป็นตัวเลือกบางทีมันอาจจะเบ่งไม่ดีมีอาการงอบ้าง เราก็จะได้ตัดทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละต้นเนี่ยนะคะ เราก็จะมีค่าเฉลี่ยกฎเฉลี่ยที่เลยไว้ก็จะประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ลูก เผื่อไว้นะคะ ก็อย่าเพิ่งแต่งขาดซะทีเดียว ถ้าเป็นทุเรียนในระยะตั้งแต่ไข่ไก่ถึงกระป๋องนม นะคะ แต่แปลงนี้ก็จะอยู่ในช่วงของจะเป็นกระป๋องนมแล้วค่ะ เท่ากระป๋องนมกันละ มีเล็กบ้างที่เท่าไข่ไก่หรือเลยไข่ไก่แล้วก็มีบ้างนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเขาจะแต่งอย่างต้นเนี้ยก็จะเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าลูกนั่นเอง นี่ค่ะ สามารถแบกได้นะคะ ถึง เจ็ดสิบ ลูกได้ในในกรณีต้นนี้นะคะ โดยความสมบูรณ์หรือกิ่งของเขาเนี่ยนะคะ หรือว่าใบนะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าก่อนที่เราจะแต่งก็ถือว่าดกพอสมควร วันนี้ผลงานเขาเข้ามาแต่งลูกอยู่พอดีเลย นะคะ ก็จะอยู่ด้านบนโน่นเลย ก่อนที่เราจะแต่งก็จะดกประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ ก็ถือว่า ดกอยู่ นะคะ ตอนนี้ลมแรงด้วยนะคะ ก็ดีๆเด้อ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองมาดูต้นอื่นๆกันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของอ่ะอย่างต้นนี้เนี่ยเอาอย่างพวงนี้ใช่ไหมคะ มีอยู่สองเมื่อกี้เราก็ได้ได้ตัดออกไปลูกหนึ่งนะคะ เหลือลูกที่สมบูรณ์กว่าและโตกว่านะคะ ท่อน้ำเลี้ยงตรงกว่า เราก็จะเลือกไว้นะคะ ในในทักษะหรือว่าในวิธีการที่เราจะแต่งลูกนั่นเอง นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อ่า เดี๋ยวจิตให้ดูรอบๆ นู่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ค่ะ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วแปลงนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วก็เป็นเป็นแปลงที่สวย นะคะ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดการข้างล่าง ในเรื่องของการให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะ ตอนนี้แปลงนี้ถ้าเป็นทางดินเขาก็จะให้ สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด กันนะคะ ถ้าเป็นทางทางดินเนี่ยนะคะ ถ้าทางใบเราก็ยังให้ใช้ สิบห้า ค่ะ เป็นสูตรเสมอแมกนีเซีย แคลเซียมโบรอน แล้วก็ท็อปเอ็นแบบตัวไนโตรเจนแบบ slow release นะคะ ก็ เพิ่มความเขียวนะคะ แม็กเป็นตัวสร้างเปลือกให้นะคะ ก็จะประมาณนี้โดยรวมของแปลงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ดูคลิปหน้าแล้วดูระยะการเติบโตของ แปลงนี้ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ